เต่ากับกระรอกในฤดูหนาว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ มีเต่าตัวหนึ่งชื่อเต่าช้า และกระรอกตัวหนึ่งชื่อกระรอกว่องไว สองตัวนี้เป็นเพื่อนรักกัน แม้จะมีนิสัยต่างกันมาก วันหนึ่ง ฤดูหนาวมาเยือน กระรอกว่องไวรีบวิ่งเก็บลูกไม้และถั่วมากองไว้ในรังอย่างรวดเร็ว ส่วนเต่าช้าเดินช้าๆไม่รีบร้อน แต่เธอก็เฝ้าสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างใจเย็น กระรอกเห็นเต่าช้าเดินช้าๆและพูดขึ้นด้วยเสียงกังวล เต่าช้า เธอต้องรีบเก็บอาหารไว้มากๆนะ จะได้ไม่อดในหน้าหนาว เต่าช้าหยุดเดินแล้วมองกระรอกด้วยสายตาสงบ กระรอก ฉันเข้าใจว่าการเตรียมพร้อมสำคัญมาก แต่บางครั้งฉันก็ต้องการหยุดพักและฟังเสียงของป่า ฟังเสียงหัวใจตัวเองด้วย กระรอกว่องไวพยายามบอกเต่าช้าว่า แต่ถ้าไม่รีบ เราจะอดตายก่อนฤดูหนาวผ่านไปนะ เต่าช้าไม่โต้ตอบทันที แต่นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ และหายใจลึกๆ ฉันรู้ว่าการเตรียมตัวนั้นสำคัญ แต่เราไม่เห็นใจตัวเอง และไม่ฟังเสียงภายใน เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า กระรอกเริ่มสงสัยและเงียบไป เธอค่อยๆนั่งลงใกล้เต่าช้า และเริ่มฟังเสียงป่าเงียบๆกับเต่าช้า เวลาผ่านไป กระรอกก็เรียนรู้ว่าบางครั้งการหยุดนิ่งและฟังใจตัวเองนั้นสำคัญไม่แพ้การเตรียมตัว และที่สำคัญคือความเข้าใจในเจตนาและความรู้สึกของกันและกัน ช่วยให้พวกเขารอดผ่านฤดูหนาวด้วยความสงบและความรักที่มากขึ้น การช่วยเหลือไม่ใช่แค่การเร่งรีบให้คนอื่นทำตามความคิดของเรา บางครั้งสิ่งที่เพื่อนต้องการคือการให้เวลาฟังใจและเข้าใจเจตนาอย่างลึกซึ้ง การฟังความรู้สึกแท้จริงของกันและกัน ช่วยให้การช่วยเหลือมีคุณค่าและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเห็นใจตัวเองและคนอื่น คือกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก